สวัสดีค่ะทุกท่าน ขอต้อนรับสู่ WP Diary นะคะ ในช่วงที่เศรษฐกิจเนี่ยมันเข้ายากหมากแพงแบบนี้นะคะ ทางเราคู่ ดับเบิลยู พี เนี่ยก็พยายามที่จะลดค่าใช้จ่ายค่ะ แต่มันดัน มีค่าใช้จ่ายหนึ่งค่ะ ที่พี่เว็บมันไม่ยอมลดเลย พี่เว็บคะ คืออะไรคะที่พี่เว็บอะไม่ยอมลดค่าใช้จ่ายเลยคะ ขอเชิญพี่เว็บค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพี่และ
Praew ค่ะ
ในช่อง WP Daily นะคะ <laughs> วันนี้อยากเป็นนักข่าว
ฉันขอสัมภาษณ์คุณค่ะ
ได้ได้ค่ะได้ได้
เออไม่ทราบว่าทำไมคุณถึงชอบซื้อหนังสือคะคนดี
ฮะ <laughs> อันเนี้ยตอนแรกก็คืองงเว้ยว่าเฮ้ยอยู่ๆจะมาพูดถึงเรื่องของสะสมทำไม รู้แล้วน่าจะทำบัญชีแล้วก็เงินเธอน่าจะไปหมดกับค่าหนังสือเนาะเราเป็นคนไม่ได้ชอบออกไปเที่ยวแบบ physical เหมือนกันเดินไปเที่ยวอ่ะคือเป็นคนไม่ไม่ค่อยได้ชอบ
อ่า
เพราะว่าที่เที่ยวอ่ะมันไม่ได้อยู่ในที่ที่สามารถเดินไปถึง อ่านหนังสือเป็นส่วนหนึ่งที่สมองเราสามารถเดินไปถึงในที่ที่เราอยากไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
พูดจาได้ดูดีมาก
<laughs> พูดจริง เพราะว่าเราเราชอบที่จะอ่านมันเรารู้สึกว่าเราเสพประสบการณ์ของคนอื่นอยู่อะหนังสือเล่มหนึ่งก็เท่ากับหนึ่งประสบการณ์ของคนเขียนใช่ไหมแต่ถ้ามันมีหลายๆเล่มเงี้ยกลายเป็นว่าเฮ้ยคนเขียนเขาก็ไปเสพประสบการณ์ของคนอื่นอีกแล้วก็เสพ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 มาแล้วก็สนุกดีชอบการไปในจินตนาการของคนอื่นเทเวลา
อ่า อืม เท่จัง
เราไม่พูดถึงความเสียหายด้านการเงินเนาะแต่เราแบบเราทำไมเราถึงซื้อเราพูดถึงตรงนี้นะ
อืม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 
คนรู้ไงก็รู้ทำไมแล้วไงต่อคะโอ้
อ่าอ่าอ่าต่อไปนะคะคำถามต่อไปก็คือ คุณชอบอ่านหนังสือประเภทไหนบ้างคะ
อ่ะ <laughs> จริงๆชอบหลายอย่างชอบหลายแนวแต่เท่าที่ดูตัวเองนะสำรวจตัวเองก็คือชอบเป็นพวก how to เนอะชอบการแก้ไขปัญหาชอบซื้อหนังสือมาแก้ไขปัญหาที่ตัวเองไม่สามารถแก้ไขได้อ่ะแล้วก็ชอบนิยาย
อืม อืมอืม
นิยายวายเป็นหลัก
อืม เพราะอะไรถึงต้องเป็นนิยายวาย
เรารู้สึกว่าเนื้อเรื่องของเขาอ่ะมัน ค่อนข้างแฟนตาซีมากมันเปิดพรมแดนของความจริงกับไม่จริงออกอ่ะชอบกลวิธีการเขียนของเขาว่าเฮ้ยคำว่าแก่นใครจะไปคิดว่าว่า metaphor หรือว่าการเปรียบเปรยคำว่าแก่นมังกรเนี่ยมันคืออะไรอ่ะเงี้ยแบบว้าวกลิ่นแห่งความน่าอายอย่างเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยนี่ คืออ่านเอาแบบวิธีการเปรียบเปรยเขาอะชอบมันเปิดแบบล้ำจินตนาการดีอะ
หนังสือเล่มไหนไหมคะ ที่พี่เว็บถือว่าหวงที่สุด
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนังสือภาพหนังสือภาพจะห่วงที่สุดแต่จริงๆอะห่วงก็คือห่วงทุกเล่ม ไม่ได้มีเล่มไหนห่วงเป็นพิเศษแต่เล่มที่ห่วงเป็นพิเศษส่วนใหญ่จะเป็นเล่มที่รู้สึกอ่านแล้วแบบเฮ้ยมันล้ำค่ามันควรที่จะต้องเก็บไว้เพื่อที่วันหนึ่งเราจะกลับมาอ่านมันอีก
พี่เว็บอะมีวิธีการอ่านหนังสือแบบไหน อ่านแบบเร็วๆ หรือว่าอ่านเฉพาะในสารบัญที่สนใจแล้วก็ไปเลยหรือยังไง
อ่า สักอ่า เออวิธีการอ่านนะมันไม่เหมือนกันกับหนังสือแต่ละเล่มเนาะอ่าอย่างนิยายพี่จะ ใช้เวลากับมันเยอะหน่อย เหมือนเราเจออาหารอร่อยแล้วก็อยากค่อยๆกินใช่ปะแต่ถ้าเป็น
อ่าฮะ
how to อย่างเงี้ย ก็จะอ่านที่เราสนใจก่อน
อืม
อ่ะพออ่านปุ๊บบางทีมันมันจะมาตรงนี้ไม่ได้ถ้ามันไม่รู้ก่อนหน้านี้ก็จะย้อนกลับไปอ่านบทที่มันเกี่ยวข้อง ก็คือจะอ่านอ่านตรงที่มันแก้ไขปัญหาเราก่อน
อ่า แล้วมีการกลับมาอ่านซ้ำบ่อยไหมในหนังสือแต่ละเล่มที่ซื้ออ่ะ
บ่อยมาก บ่อยมากหนังสือทุกเล่มพี่เว็บอ่านอย่างน้อยสี่รอบ แต่ถามว่าจำได้หมดไหมไม่ได้ แต่ถามว่าคร่าวๆได้ไหมได้ ฉะนั้นวิธีที่อ่านที่ดีพี่กำลังเริ่มเรียนรู้ในปีนี้อยู่ <laughs> ว่ามันจะต้องควรจะสรุปแล้วก็เอามาดูเป็นแค่การ์ดสำหรับเล่มนี้ว่าอ่ะมันมีใจความสำคัญอะไรอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่เวลาเราอ่านหนังสืออะช่วงเวลาต่างกันเราก็จะได้อะไรบางอย่างที่อยู่ในหนังสือต่างกันนะ
อืมอืมอืม
ใครจะมาบอกว่าอ่านหนังสือเล่มเดิมจะจบเหมือนเดิม อันนี้เราจะบอกว่าเราไม่เถียง
อืม
แต่มันมีความคิดที่มันเปลี่ยนแปลงไปของเราต่อหนังสือเล่มนั้นอะไม่เหมือนเดิมนะ
อืม อืมอืมเข้าใจเข้าใจ
อ่านเล่มนี้เมื่อสิบปีที่แล้วกลับมาอ่านตอนเนี้ยก็อีกเรื่องหนึ่งหรือว่าอีกสิบปีข้างหน้าเราอ่านเล่มเดิม มันก็อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ ฉะนั้นมันทำให้พี่รู้สึกว่าพี่ชอบซื้อหนังสือเพื่อที่จะเหมือนกลับมาสะท้อนตัวเองอีกทีนึงว่าเฮ้ยตอนนี้เราคิดเปลี่ยนไปจากตอนนั้นหรือเปล่า
พูดได้ดีอีกแล้ว
อย่าอย่าอย่าพูดดีเพื่องบประมาณปีหน้า
มีวิธีการเก็บหนังสือมาที่แบบจะทำให้เขาอยู่กับเราได้ยาวๆอ่ะ
โอ้ เอ่อหลังจากที่ซื้อหนังสือมาเป็นจะสิบยี่สิบปีเนาะได้เรียนรู้ว่าวิธีที่เก็บหนังสือที่ดีสุดคือใส่ลงไปในซองพลาสติก แล้วไม่ให้มันโดนแดด
อย่างเช่นอ่ะเอาออกมาซะ
เข้าใจปะ อันนี้ล่าสุดเนี่ยก็คือพอมาอยู่กับพี่ Praew ใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นว่าพี่ไม่ได้มีกล่องเก็บแบบไม่โดนแดดเพราะว่าพี่ Praew จะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเธอเก็บอะเธอไม่ได้อ่าน
ใช่มันจะมองไม่เห็น
เออฉะนั้นก็เลยจะต้องมาใส่นี้กลายเป็นว่าทำได้แค่ใส่ซองพลาสติกถุงเย็นอะเอาไว้แช่ช่องฟรีซแหละมันจะหนาหน่อยแล้วก็มันจะทนปิดไม่ให้อากาศมันเข้าหรือจริงๆมันไม่เชิงไม่ให้อากาศมันเข้าแบบสูญญากาศนะไม่ให้แบบพวกแมลงอะไรเงี้ยปลวกเข้าไปกินแล้วพอมันเป็นซองใสใช่เวลาวางวางไว้ข้างนอกอะฝุ่นมันเกาะเราก็แค่เอาไม้ขนไก่ปัดออกฝุ่นก็จะไม่กินหนังสือเราและการที่พี่บอกว่าไม่ควรโดนแดดเพราะว่าหนังสือที่โดนแดดหน้าปกมันจะซีด
อืม
แล้วกระดาษมันจะกรอบโดยอัตโนมัติเลยเพราะว่าแดดบ้านเราเนาะมันแรงฉะนั้นเนี่ยก็คือหามุมที่โดนแดดน้อยที่สุดแล้วแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกไว้แล้วก็ปกติแล้วอะเมื่อก่อนอะทางที่ร้านหนังสือเขาจะมีห่อปกใช่ไหมหลังๆเขาไม่มีแล้วพี่ก็เลยต้องซื้อไอ้ตัวพลาสติกเนี่ยมาห่อเองเพราะว่าเวลาเราถือออกไปอ่านข้างนอกเนี่ยเรามีโอกาสที่จะทำให้เขาเสียหายจากน้ำการกระเด็นของสุกี้ที่เรากินหรือว่าวางโต๊ะที่มันเป็นวงน้ำที่เรามองไม่เห็นอ่ะมันเกิดอาการบาดเจ็บกับหนังสือได้ง่ายพี่ก็เลยรู้สึกว่าอ่าถ้าห่อปกพลาสติกเนี่ยเวลาวางหนังสือโดยที่แบบเออเราอาจจะระวังไม่มากพอเนี่ยเราเช็ดออกเขาก็จะไม่เสียหายไงเหมือนใส่ชุดเกราะให้เขา
อืม โอ้โห แล้วมีขีดเขียนในหนังสือป่ะ
เออสมัยก่อนไม่มีเลยจะแยกสมุดเล่มออกมาต่างหากแต่หลังๆอ่ะก็เลยรู้สึกว่าบางทีมันไม่สะดวกเวลาเราอ่านหนังสือบนรถหรืออะไรเงี้ยมัน
อืมอืม
มันควรจะทำให้หนังสือมันกลับมาเป็นที่ที่เราแบบเฮ้ยกลับมาดูว่าอ๋อเราสนใจอะไรตรงไหนตอนไหนได้ง่ายกว่าเมื่อก่อนเวลาอ่านหนังสือสมมติอ่านเล่มอันเนี้ยรอบสองใช่ก็เราก็จะมีสมุดอีกเล่มหนึ่งที่มันเป็นบันทึกอะวางเทียบกันว่าเราอ่านยังไงพอย้ายที่บ่อยๆเนาะมันหายไปสมุดอะ มันบางทีมันอยากจะเอ้ยสมุดอาจจะอยู่อีกบ้านนึงกลายเป็นว่าทำลงไปในหนังสือมันจะง่ายกว่าก็เลยเริ่มมามีไฮไลท์แต่ก็ยังไม่พับหนังสือนะเน้นมีที่คั่นหนังสือเอาเข้าใจคำว่าของสะสมเลย
อื
เมื่อก่อนไม่เข้าใจว่าเฮ้ย
ม
figure ซื้อทำไมวะแม่งไม่มีหาอะไรเลย
yeah
อ๋อพอเราก็รู้อ๋อเราก็คือเป็นคนชอบซื้อหนังสือ
อ่า
แต่บางทีอ่านไม่ทันแต่มันมีความภูมิใจที่แค่เห็นน่ะแล้วก็อันนี้อยู่ที่บ้านเราอ๋อเรามี
อ่า ไปร้านหนังสือเว้ยเพื่อไปเช็คว่าเล่มไหนบ้างที่ไม่มีก็คือจะซื้อถ้าเล่มไหนที่ไม่มีเล่มที่มีแล้วก็คือจะไปเดินแล้วนี่ก็มีละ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 คุยอยู่คนเดียวเว้ยเออ
แต่จริงๆมันไม่ดีนะมันควรจะต้องอ่านเว้ยที่สะสมหนังสือมันควรจะต้องอ่านก่อนแล้วค่อยรู้สึกภาคภูมิใจมันไม่ใช่ว่าแค่มีแล้วก็คือภาคภูมิใจมันผิดประเด็นกลายเป็นว่าหนังสือพี่เหมือน figure อันหนึ่ง เออ figure เขาได้ชื่นชมได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆพี่ควรจะต้องอ่านมันก่อนนะปีนี้กำลังลงคอร์สเรียนเรียนรู้การทำสรุปหนังสืออยู่เพื่อให้หนังสือมันมีประโยชน์สูงสุดสำหรับพี่นะ
แล้วห่วงมากใช่ไหมคะ
ห่วงมากห่วงมากหนังสือห่วงมาก
ระหว่างเรากับหนังสือห่วงอะไรมากกว่ากันคะ
ถามอะไรเนี่ย Praew <laughs> มันก็ต้องเป็นเธออยู่แล้วป่ะแต่ทำไมเราจะต้องเลือกวะทำไมเราจะต้องเลือกด้วย มากกว่าในที่นี้คืออะไรหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าระหว่างหนังสือกำลังจะถูกแดดเผากับเธอที่จะถูกแดด
ถ้าฉันกำลังจะจมน้ำกับหนังสือกำลังจะจมน้ำ
ต้องเธออยู่แล้วปะวะ Praew
ถ้าหนังสือกำลังจะโดน ไฟเผาแล้วฉันกำลังจะโดนไฟเผา
ก็ต้องเธออยู่แล้วปะ Praew
ยังมีชีวิตรอดต่อไปได้
อย่า <laughs> ผู้เบิกงบประมาณแผ่นดินของพี่
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ
เอาจบแล้วเหรอโหยังอยากพูดอยู่เลยอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ปากค่ะ
จบแล้วเหรอยังอยากพูดอยู่เลยอ่ะ
อยากพูดอะไรอ่ะ
อยากพูดแบบหนังสืออะไรที่แบบเออแนะนำน้องๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
คลิปถัดไปเหรอ ก็ได้ก็ได้
ถ้าอยากดูคลิปอะไรแบบนี้ไร้สาระแบบนี้อีกคอมเมนต์มานะคะเดี๋ยวพี่เว็บเขาอยากจะพูดต่อณัฐรักษ์รายงาน
อย่า ณัฐพัฒน์สัมภาษณ์อ่ะเหรอวะ
บ๊ายบาย